กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระพิตตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดครั้งที่12วันที่21พฤศจิกายน2อ6 8นบัดนี้เป็นครั้งที่12ตรงกับวันที่21พฤศจิกายน2,568 ข้าพเจ้าสุดอวาสัสริทวีชัยขอเป็นวาจาสาธยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธผูชาธรรมบูชา,า,ชาสังฆบูชาและเป็นจาอาจารยาบูชาแด่องค์พระควัมปฏิเทระเจา้าองค์หลวงปู่สําเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินตามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสอนศาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาไตายกูบาจาระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสอนศาธยายายต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมัมมตาจัก,กาวาเรสุอ,อัตราคัชันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชาสัสุนันตุสักขะโมคะธาังสักเคกเมจรูเปคิริศิขาราจเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัเทจักาเมตาลุวะนาคาหาเนเคหาวตุมฮิเคเต ภูมมาจจยันตุเทวาชระัะวิสเมยักขะคันธพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวรังวจนาสาธวเมสุนันตุธรรมสาวนัการุอยยมพัทันตาธรรมสาวนัการุอยยมพัทันตาธรรมสาวนัการุอยยมพัทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถานาโมตัสสพภะวะตตอรหัโตสสมาสัมพุทธสะนาโมตัสสพภะวะตตอรหัโตสสมาสัมพุทธะนาโมตตสสพภะวะตตอรหะตตสสมมาสัมพุทธสะ บทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสพทาบทสวดกะมหากาุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัายะสัพพานินางปุเรตวะปรมีสัพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหูตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรตวะปรมีสัพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหูตุสัมพุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปุเร โปเรตวาปรมีสัภาปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสัพุปตทวาบทสวดมหาสมัยยสูตรเอวเมสูตรตังเอกังสัมยังพระควาสักเกสูวิหารติกาปิราวัจุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสติงบัจจามเตหิพิกุสัต เตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติภขาวันตังทัสสะายะภิคุสังกัจจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอะยังโขภะวาสเกสุวิหารติกบปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิคุสังเคนะสัติงปตะมะเทหิภิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติ พระกาวันตังทัศนัยยาพิคุสังกัจจะยันยูนาไมยามปิเยน,นะพระกวา แตนุปะสังกัมยามาอุปะสังกัมิต,วะ,ตวะพระาวโตสันติเกัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยาทาปินามาภระวาปุริโสสัมมชิตังวาภาหังสัปสาปร,ะสาระสายะภาษาริตังวาภาหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทธาวเาสาสุอันตะระหิตาพระขาวโตปุรปะโตปาจุรหังสุอัตโกตาเทวตาพระขาววันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขาวโตสันติ อิกกอมังคาถาังอภาสิมหาสมยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหะอิมังธรรมสมัมยงางทักิตาเยวะอปรชิตะสังคันติอัตโภอป,ปราเทวตาภะขวะโตสันติเกอิกมังคาถาังอภาสิตัตระพิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนโอชุชุกะมกังสุสารทีวเนตานิขะเหตวาอินทยานิรักขันติปันทิตาติ อ,า,อ,อปปรราทะโขอปราเทวตาพระขะวะโตสันติเกอีกมังคาถางอภาสิเชตวาเครังเชตวาคีรัง เชตวาปรีคังอินทากีราโอหัจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัป,ปราเทวตาพระขาวโตวสันติเกอีมังคาถาังอภาสีเยเคจิพุทธังสารนางคตาเสนาเตคามิสันติอป,ปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายอย่างปริบุเรนสันติติ อัทโคภควาพิกูอามันเติเยปุเยนะพิขวเวทะสัสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติทตถาคตังทัสสานยะพิคุสังกะจะเยปิเตพิขเวอะเหสุงอติตะมันทานางอารหันโตสาม,มาสมุทธาเตสัมปิภควันตานางเอปมามราวายปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยาธาปิมยหังเอตระหิเยปิเตพิขเว ภาวิสันติอนา,าคตะมาทัททานังอารหันโตสาม,มาสมพุทธาเตสัมปีพคะวันตานาังเอปะมะรยมายเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยยะาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิพิขเวเทวกายนานังนามามิเขตาย,สาายาามามิสามิพิขเวเทวกายนานังนามามิเทจิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมนาสิกะโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตพิคูภะขวะตัตโตปัจจโส สมภควาเอตะทวโจะ สีโลกะมนุกัสสามิยัตภูมิตถสสิตาเยสิตาคิริกัมภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนัสาสุธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจสเตยตะวาวเนกพิะวัทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเตจะอาตมปะมกรุมสุตวาพุธสาศาสนาเตสัปปาตัระหุยานาอมะ ุศานะทัศนาหะเปเก สตมัทธคุงสหัสสังอธสตตลิงสตังเอเกสหัสสานางมนุษสานะมัทสูงอเปเกนันตะมัทธคุงที่ศาสภาพูราอาหุมตันจะสาภาอภิญญายาวาวาคิตวานะจากุมตะตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวากายอาอภิการตาเตวิชานาตาพิกโวเยโวหังกิตอิสามิคิราหิอุญุปสสุษโสสตัสหัสสาวะขาภุมมากัวิราวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วน,นาวันโตยาสาัสสีโนโมธรมนาอภิการมู พี่คุนางสัม,มิติว่านางชาาหัสสาเหหมาวตายาขานานะตาวันนี้น,นอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสจินโน โมทัมนาอภิกรรมุงพิคุนางสมิติงว่านางสาตากิราติสักสายขานานตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนางสมิติงว่านางอิเจเตโซราสาหัาสายขานานตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิคุนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายายขานานตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิคุนางสมิติงว่านางกลุมพิโรราชกาฮิโก เวปุลสัสะนิเวสนางพิญโยนางสตะสหสังยาขานางปิรุป,ปาสติกลุ่มพิโลกราชกาหาิโกโสปาคาสมิติงวานางปุริมันจะทิสังราชาทะตะอโธภาษาสติกันทพานางอธิปติมหาราชายาศาสิโสปุตตาปิตัสสะพโหอินทนามามหาภะอิทิมันโตชุติมันโตมนาวันโตยาศาสิโนนมธมัมนาอาภิกามูภิกุนังสมิติงวานาง กขีนันจจิสักราชาวิรุณโหตัสปสาสติภุมพันธนางอาิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปีตัสสะภะโวอินทนามานะขัพราอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนมธรมาาอภิกามุภิกุนางสมิติวนางปัจฉิมันจจิสักราชาวิรูปโกปสาสตินาการนางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปีตัสสะภะโวอินทัาตมามหัพราอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนมธามนาอภิกามุภิกุนางสมิติวนาง รันจัติสาราชากุเวโรตัปปัสาสติยักขานางาธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสปะห์วุทธนามามหาภราอีทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสโนมุธามนาอภิกามุงพิกุลนงสมิติงว่านางกุลิมาที่สังทตะรโธทกีในาวิรุณหโกปชีเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังท่สังจัตตารเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรชิสาทัทธลามนาอัตถังสุวเนกาปิละวัทเวเตสามายาวิโนทาสาอาคุวันจะ นิกาสาัทธามายากุเรนตุเวเรนตูวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโโจากกินุมันทุนิมันทุจะปปะนาโทโอปะมันโยจากเทวสูตโตจากมาตริก จิตตะเสโดจักคันทัพโณโรราชาชนุสโพอาคูปัญจัตสิโกเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมทามนาอภิกามงพิคุนังสมิติวนางอัตคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพารสัตตะลาอาคูบายาคาสหยติพิยมุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสินเอราวโนมหานาโกโสมวาคสมิติวนางเยนาคาราเชสหสา พระรันติทิพาธิชาปากิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนาวชาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนณโตเขมมักกาสิพุทโธศาสหนาหิวาาาหิุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมังกกสุพุทธังชิตาวาชิระหัตถทนะสม,มุทังอสุราสิตา ภาตาโลวาสาวัเสเติธิมันโตยัสสีโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมุจิสหะสัตตันจะภริปุตตานาังสัพเพเวโรจานามกาสัตนายิตวาพรลิงเสนังละกุ ราหุพัทธะภูปะขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุสัมิติงวะนางอาโปจัตเทวาปฐวีจัตเตโชวะโยจัทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสสีโนทัสเสเตทัสตากายาสัพพินานตาวนิโนอิทิมาโตชุติมาโตวนาวันโตยสสสีโนมาธมนาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวะนางเวณูจัตเทวาสหรีจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทามาภูปุระคิตาสุริยสุปานิ สาเทวสุริยามาคูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสุโวเศโทสโกภาคาปุรินทโททัเสทเตทัศธากายาสาเพนะน,นตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสินโนมธรมนาอภิกามุภิคุณังสมิติวะนางอะทาคูสาหภูทเทวาชะละมกิสิขาริวาอาริทกาจะโยชาจะอุมาปุพานิภา,าสินโนวรุณาสาหธรรมาจา จะอาจุตาจะอเนชากาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีนโนทัสเ,เตเตทัศธากายาสาเพนานาตาวนันีโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยศสสสีโนมัทมาะปิการมี่ิกุลนางสมิริงว่านางสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตตะมาิกถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอะถาคูหรโยเทวายเจจารหิตาวาสิโนปรคามหาวรคาอาคูเทวายศสสสีโนทัสสีเตทัสทากายาสเพนานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยศสสสีโนมัทมาอะภิการมูพิกุลนางสมิติงวานางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสหา กุาตะคยหาปาโมคขาอากูเทววิจักขนาสัทธามาตาหาลักชาวิสกาจายสักสีโนทานยังอาคาปัชุนโนโยทิสาภวิสันสติทัสเจตทัสากายาสปีนานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตโยสักสีโนโมทามนาอภิการมงพิโกนางสัมมิติวานังเขมียาตุสิตายามากาตะกาจายสักสีโนสัพพิตกาลามาเศธาโชตินามาจารสวาณิมานาราติโนอากูอาตาคูปรานิมิตาทัสเจตทัสากายาสปีนานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโต นาวันตโยยัสสินโนมธมานาอภิกรรมยพิโนสดงจิว่นางสัตเทเตเทวานิกายาสภพนานตาวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุมเยจันเยชาติสาสหาปวุทธชาติมังคีราโอคะตินะมนาสวัางทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิชาติตัง สัพสุพรมาปรมามโตจัปปุตตาอิธิมาโตสหัสัานังกุมารโรติโสจัตสุปาคาสมิติงวานางสหัสสพมารโรกานังมหาพมาพิธิตติอุปปันุชูชติมันตุพิสมากายโยยะสิโจสจะเสธาอิสราอากูปเจกะวะสะ วัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกัหะสามัญทิยัางเอธะกัหะถาพันธะทาราเคนะพันธามัทุโวสัมมันตาปริวารทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกณหะเสนาอเปสยยปนินาตละมาหัจจะสัลังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกโมีโคธนยันโตวสวิชุโกตถา,าโสปชุทาวติสังคุทโตอาศยังวเสตันจะสักพอาอภิญ,ญายายวะวะัคคิตวานาจปูมาตถโตอมันตยิสัทธาสาวเนศสารเกยละเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิการนคา,าพิาโกเตจะอาตามปะามะกะลุงสุตวาพุจสาสานังวีตาราเคหิปากามุงในสังโลมปีอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามายธา ยัตพัตพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะนีสุตาติบทสวดจุลชยะประกนะณโมเมพุทธเตชาสารตะนยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวา นารายะปรามีสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมพีละคกาสมุธาพูดตุงคังคาจะสามพระชัยะประสิทธิพวันตุเตชัยะชัยะธรณิธรณีอุถธิอุถธ,ธีนาทีนาทีชัยะชัยะคคคนะคนะ,คน,ะนิสยัยนิไรใสเซนะเมรุราชภะ,ะนักละชีชัยะชัยะคัมพีละโซพีนาเคทะ นาคีปีศาจจัพูตาการีชยชยาชุนนิวิตาโลคีชยชยะสิงคีสุธาธนะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขศาตราชยชยะจัมปาธินาคัลุละคันทกชยชยาคัชคนณตุรงสุกระผูุชงศีหพยาคทีปาชยชยะวรุณะมุขยามาชิตะชิตะเสนารีปุณาสุธินารดี ชยชะชยสุขาสุขาชีวีชยชะชยธรณีตะเลสธาสุชยชาชยชะชยธรณีสานสิสานตินสธาชยชะชยมังคารัญญาภระวัคเเษชยชะวรุณยักเยะชัยชาลักเสสุระพุชาเตชาชยชยะพระเมนทัคณาชยชยะ ราชาธิราชชายชยชยปัทวีงสัพพังชยชยะอารหันตาปัจเจกัพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหะโรหารินเทวาชยะชยะพระมาสุกหลโขชยชยนาโควิลุหะโกวิลุปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเบโรวรุณโอปิจะอขิวายโยจะกปาชุนโหกุมาโรทัตตะรัตโก อัทธาระศะมหาเทวาสิจิตาปะ,ะอาอธโย อิสิโนสาวกาสภา,าชายาาระราโมภวันตุเตชายะธโมจัสังโคจัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชายะเตเชนะชายะโสทีภวันตุเตเอเตนะพุชเตเชนะโหตุดเตชยะมังครังชโยาปีพุทธะสิริมะโตอายังมลสะจะปาปีมะโตปะละชโายอุโอคโสายามโพธิมันเทป โมทิตาชยตาาพระมคณามเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโนโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทาอินทคณามเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาเทวคณามเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโย อุโคโสยามโพธิมันเทปโมติตาชย,ยตาาสุปนักนาเมหสีโนชโย,ยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะาาากสปาปิมาโตปราชโย,ยอุโคโสยามโพธิมันเทปโมติตาชย,ยตา,านาคคนาเมหสีโน ชายโยปิพุทธะสิริมโตอายังมลสะจัปปาปิมาโตปราเยชปราชโย,ยอุโกโสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตะาสัพร,รม,มกนามเหสิโนชย,ยันโตโพธิยามูเลสักกายานาังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสุชยะมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิปปะคะเลอภิเศเกสัมภาพุทธานังอักขปโตปโมทติสุนักขันตุสุนักขตตังสุมังคลังสุปะคาสุปะปพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุขุโตจะสุอิถังพัมมะจาริสุ ปัทคีนางกายกรรมังวาจกรรมังปัทคีนางปัทคีนางมโนกรรมังปณีตีเตปัทคีนาปัทคีนานิกตะวะลพันตัดเถปัทคีเนเออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนอะโรคาสุขิตาโหทะสหัสสะเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมินธานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุอิจค่ะ สุขิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพสัตตนังลักขันตุใชิณะสารกังสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพบุเรนตุมโนรถา,ายุตตะกาเลปวสันตุวัสสังวส,สาวราหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตะสุขังอาระหันตุ ยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวามสุตตังเอกังสัม,มยังภะควาสาวัตยังวิหรติเชตวเนอนากะปิปินทิกัสะอารามตีตตะโขภะควาพิคูอามันเตสิพิกะวิวติภะทันเตติ เตพิคูภะควตโตปัจจโสสุมภะวาเอตัโวจะอุปาทาวาพิกขเวตถาคตานางอนุปาทาวาจตถาคตานางติตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิกติเต เสติปัญจเปติปัตเปติวิวัติวิภัชติอุตานีกะโรติสัพเพสังคาราอนิจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานาอนุปาทาวา ตถาคตานงทิตาวาสตาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาราทุกคาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัตถเปติวิวารติภิวิภาชติอุตตานิกโรติสัเพสังขาราทุกคาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานาอนุปุปทา วาตถากตานังทิตาวาสาตุธรรมติตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตติตัตงตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเตเปติปัถเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรุติสัพเพธรรมะอนัตติอิทามโวจจะภวะภะควาอัตตมนาเตพิกูภะคะโตภาสีสัง อาภีนันติบทสวดพัทเทกัตตคาถาแปลอตีตังนาณนาวาคเมยะนปะติกังเขอานาคาตาังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผวางสิ่งทิ้งยังไม่มาถึงยะทตีตัมปะนิฮันตังอปันตันจจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก,ก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอาสาังฮีรังอาสาังกุมปังตังวิทาวนุครูหยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งั้นแงนคอนแคนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจะบาตังปังโกชัญญามรณาางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ณฮิโนสามขารันเตนะ มหาเสเนนะมัจุนา,นาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมาตานติตังตังเวพเพเตกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดชานท้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสั่งเวคาปัจจเว ขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกกาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่า ตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนโอวังมะระนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสารังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยจิรางร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครันปัสะจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะที่เสสติจากนอนทับปัทวีงซึ่งแผ่นดินกะลิงคารางอีวะ ประดุด,ดังว่าท่านไม้และท่านฟืนดิลัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนาอุปาทวยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตส,ส,สังบุกสมโมสุโขความเข้าใจความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสตามาริน พระรานติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะทีสุจะมะริสัตว์ในที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมริษามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกิจิยังกิจิสุกุสาลังกำมัง สพัพเพหิพาเทหิกระตังบุญนังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตตโพลโตเยเทวา,อ,ทาอัศมีธาเน อธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพอะยติกาสุขิตาโหตุทุาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจะตุสัพเพปิสาสัพเพสังขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพอาจาริยุปัตถายะ รูปัตถายะสุขีตาโหตุสุขขาปมุจตุสัพเพนัตตาสุขิตาโหตุท eh ุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโบบทสวดหลวงปู่ทวดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิคานคะาถายาเทวตาสันติวิหารวาศินีทูเบคาเรโพธิคาเรตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนปวันตุปุชิตาโสถิงกรุณเตทะวิหารมันทะเลเทระจมชานาวกาจพิคาโวสารามิกาทานะปฏิอุปัสกาคามาจาเทสานิขมาจะอิสราสัปานะภูตาสุขิตา พวันตุเตชลาวิชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรางปฏิจเตสัพเพปิทุกษากโรตุยะสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตธรมโมสัพเพปิธรรมจริโนวุทิทิงสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยมปะเวทิเตประััน,นาโหงตุสัพเพปิปานิโนพุทธศา,าสเนธรรมมาทารังปเวชันโตฉันโตกาเลเทโวปวัสตุอุติภาวตะยะอุติภาวายะสัตตานางสัมมิทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจักอัครชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธรรมีณมราชาโนระชังรักขันปุสัพะพทาเทวตาอุนคุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตาจจนิทุกขพย,พยาปัตาจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาโหตุสัพเพปีบานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัพพทางบุญยะสัพพทางสัพเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานาท,ทานัาทาาันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุขชนตุเทวคตาสุมงคนคาถา โหตุสัพพังสุมัฆคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมาฆาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตลังสัพเพพุทธาภระปตาปัจเจกานันจะยังพรลังอรหันตานันจะเตชนะระกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรลังอรหันตานันจะเตชนะระกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรลังอรหันตานันจะเตชนะระกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ จตชนะลักขังพันธมิสัพโสสพเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจเตชนารักขังพันธมิสัะโสสพเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะยังพะังอรหันตานันจเตชนารักังพันธมิสัพโสสพเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะยังพระงอรหันตานันจเตชนารักังพันธมิสัพโสสพเพพุทธาภรพตาปเจกานั จะยาพระรามอาหารตานนอนจติเชยนราัาพันธมิสรพพสุด้วยอน,นาชาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ําเปล่าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่สเสด็จ ผู้เสด็จสื่อสวรรค์คารายขออน,นิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและคนในครอบครัวให้แขลงแกร่งป,ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจ,จนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกครั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุ บนนโปร,ประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตยายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งโปรที่สั่งสิงห์อมฤตได้สร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพิทานุภาพทเทว,วานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาจุประการเจิญ